สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Non-DX นะครับผมอยู่กับเกม Minecraft เนาะก็ไฟล์คลิปนี้นะครับเราก็จะไปตกแต่งฟาร์ม Chorus Flower ของเรานะครับที่เราได้ทำไว้ในคลิปที่แล้วนะ ซึ่งก็ได้ผลค่อนข้างดีนะครับผมสามารถที่จะปลูกแล้วก็เก็บเกี่ยวได้นะ ส่วนเพาะพันธุ์ก็ใช้ได้นะครับผมซึ่งอันนี้ผมว่ามันสุ่มนะครับผมอันเนี้ยผมรู้แล้วว่ามันน่าจะสุ่มนะครับเพราะว่าอันนี้มัน3ใช่ไหมครับบางอันมันก็3บางอันมันก็2ครับส่วนต้นนี้มันก็ออกไป4เลยนะครับผม ก็น่าจะสุ่มแหละอันนี้ออกอันเดียวเองนะ โอเคเนี่ยอันนี้ผมก็ได้เอาบล็อกคอนกรีตมาวางไว้นะครับให้มันเป็นแถวเป็นสีเนาะแล้วก็ทำเพิ่มไปอีก2แถวนะครับผม ที่จริงผมว่าจะทำอีกแถวหนึ่งนะถ้ามันเป็น4แถวใช่ไหมมันจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอดีนะครับตรงเนี้ยแต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเป็น2ชั้นนะผมขี้เกียจขุดนะครับผมก็เลยเอาแค่3แถวพอแล้วกันเนาะ โอเคครับตรงนี้ผมก็จะมาทำรั้วนะครับปิดตรงนี้หน่อยให้มันเป็นแบบ อาณาเขตของมันไปนะครับผมก็เลือกใช้เป็นบล็อกคอนกรีตแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับใครที่จะไปทำตามเนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงขอบตรงนี้นะครับมันเตี้ยเกินไปเนาะเนี่ยเจ้าต้นโชลัสครับบางทีเนี่ยมันจะโตออกมานอกฟาร์มเราใช่ไหมแล้วเวลาเราเก็บครับไอ้ต้นตรงเนี้ยมันจะร่วงลงที่พื้นแถวนี้นะก็ ทำกระจกให้มันนิดนึงก็ได้นะผมปิดฟาร์มตรงเนี้ยแล้วก็ให้มันสูงขึ้นไปนะครับมันจะได้ไม่โตทะลุฟาร์มออกมาเนาะแต่ว่าผมจะไม่ทำนะเพราะว่ามันจะดูไม่สวยนั่นเองนะครับแบบมันจะเป็นกล่องอะไรก็ไม่รู้ครับมาตั้งไว้ก็เลย ไม่ทำดีกว่านะครับผมไอ้ตรงนั้นมันก็ปล่อยไปนะ โอเคครับเรามาตกแต่งฟาร์มต่อดีกว่า ฮะเดี๋ยวเช็คม็อบก่อนครับเมื่อกี้เหมือนเห็น skeleton อยู่แถวนี้นะ โอเคครับผมก็จะวางตรงนี้ไป ตึ๊บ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  ตรงนี้ก็ปิดไปเลยแล้วกัน ผมไม่ปิดดีกว่านะครับผมเปลี่ยนใจครับไม่ปิดไม่ปิดนะมันจะได้เดินทะลุมาแล้วก็ออกข้างหลังได้เนาะนั่นไง skeleton จริงด้วย พื้นเนี่ยผมจะใช้เป็น ไม้โอ๊กแล้วกันนะครับผม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแบบจะเน้นสีอ่อนๆหน่อยเนาะให้มันแบบสดใสนะครับผมตรงนี้ก็เลย เอาไม้โอ๊กดีกว่านะครับเพราะว่าไม้โอ๊กนี้สีมันไม่ได้แบบขาวจนเกินไปนะครับสีมันกำลังโทนสว่างเลย ผมเอามาพอไหมล่ะเนี่ย น่าจะพอนะเพราะว่ามัน เดี๋ยวตรงนี้มันจะเป็นทางเดินเข้าฟาร์มใช่ไหมไปตรงที่ขยายพันธุ์เนาะแล้วก็ จะถมตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นไม้โอ๊กเนาะตรงนี้แล้วเดี๋ยว ทางเดินตรงนี้ค่อยเอาเป็นที่มาเชื่อมกับตรงนี้นะครับผมค่อยเอาเป็นทางเดินหินแล้วกันครับแล้วก็สลับกับไม้ไอเนี่ยไม้อะไรวะ <laughs> ไม่น่าจะใช่ dark oak นะไม้อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้วแต่มันสีนั้นนะครับผมก็มันจะได้เป็นแบบโทนทางเดินเดียวกันเนาะ ตรงนี้ก็ปิดไปก่อน นะครับผม ประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็น มี Wandering Trader ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะใช้กระจกนะครับปิดขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวลองก่อนนะ ประมาณนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเอาทั้งแถบเลยดีกว่านะครับจะได้ดูว่าผมจะใส่กระจกชั้นนี้เลยหรือว่าผมจะต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ก็ดูดีเนาะว่าถ้ามันเป็นกระจกชั้นนี้เลยมันก็จะเห็นข้างในฟาร์มใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันเป็น ต่อบล็อกมาอีกบล็อกนึงเนี่ยมันจะปิดนะครับตรงนี้มันก็อาจจะไม่สวยเนาะเอาเป็นชั้นเดียวดีกว่าเนาะเดี๋ยวล้อมกระจกเลยนะครับ ไหนนายมีอะไรขายเราบ้างเราอยากได้ slime ball ไม่มีเลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะล้อมไปเลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวนะขอต่ออีกตรงนี้หน่อยนึง ให้มันเลยมาอีกสักบล็อกหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคตรงนี้เนาะ ก็ตรงนี้ ทำเป็นเสาดีกว่า ไม่ได้นะเสาต้องอยู่ตรงนี้ ปั๊บ เฮ้ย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  skeleton ดาบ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 เดี๋ยวขอจัดการมันก่อน เฮ้ย นายอย่ามายุ่งกันเรามาทำฟาร์มอย่างสันติตายแล้ว <laughs> ฟันทีเดียวตายเลย <laughs> ตายโคตรง่ายเลย ดาบรอดีนะครับทีเดียวตาย โอเคงั้นตรงนี้ก็ทำเป็นเสาด้วย ตรงนี้ เอา Wandering Trader เราไปสวรรค์แล้วนะครับผมโดนซอมบี้ตบ แต่ว่าไม่เป็นไรครับได้ lead มาอันหนึ่ง แล้วก็ต้องติดไฟให้ในฟาร์มด้วยนะครับตรงนี้ ผมจะใช้เป็น lantern แล้วกันครับมันสวยดี มันกระโดดติดตึ๊บอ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 ้าวอึ๊บอ๋อมันไอ้นี่มันเป็นบล็อกครึ่งบล็อกนี่มันวางไม่ได้ผมมั่วเลยนะ วางไม่ได้นะครับเป็นบล็อกครึ่งบล็อกงั้นเราจะวางไว้ตรงนี้นะครับเป็นตรงที่มันเป็นกึ่งกลางแล้วกันเนาะ ช่องที่2จากตรงนี้ ปึ๊บ นี่ก็วางไว้ตรงนี้นะครับให้มันตรงกันอย่างนี้ จะได้กันเจ้าพวกม็อบมาเกิดในฟาร์มนั่นเองนะครับตรงนี้ก็ไว้ข้างบนแล้วกันเนาะเป็นมุม ตรงนี้ก็ทำมุมแล้วกันนะครับจะได้เอา lantern วางได้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ก็เอาท็อตวางก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก็คงต้องมาไล่ปักท็อตอีกทีนึงนะครับผมเพราะว่ามันเกิด creeper เกิดเต็มเลย <laughs> มันจะไม่ปลอดภัยเอานะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็จะตกแต่งมันด้วยใบไม้แล้วกัน มันจะได้ดูไม่โล่งเกินไปเนาะแบบนี้มันโล่งเกินไปนะผมเดี๋ยวลองตรงนี้สิ ทำไมใบไม้มันกลายเป็นสีนี้เนี่ยอ๋อมันอยู่บนเขานี่ใช่ไหมใบไม้มันก็เลยจะออกซีดๆหน่อยนะครับ อยากให้มันเขียวอ่ะให้มันเขียวแบบนั้นนะครับอยากได้แบบเขียวๆข้างล่างนะครับ ซีดหมดเลย ไม่เป็นไรเอาซีดๆก็ได้ ก็เดี๋ยววางข้างๆตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ต้องขุดออก skeleton มาอีกแล้ว skeleton มาอีกแล้วดาบอยู่ไหนของเต็มแล้วเนี่ย ดาบ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ผมน่าจะเอาเตียงมาวางตรงนี้เนาะมันจะได้แบบนอนได้นะอันนี้ไม่มีเตียง จะทิ้งอะไรดีเนี่ยเอาลูกธนูโยนทิ้งไปแล้วกัน ตรงนี้ เก็บนะเอามาถมดีกว่า เอ้ยม็อบมันเยอะจริงเลยเดี๋ยวผมว่าผมไปทำเตียงมาวางดีกว่านะครับไม่ไหวเยอะเกิน โอเคตรงนี้ก็ เต็มแซมไปนะครับไม่ต้องปิดหมดก็ได้ครับมันจะได้ดู มีช่องมีอะไรหน่อยนะ ตรงนี้เหรอตรงนี้ผมขุดเพิ่มอีกสักช่องดีกว่าผมว่ามันน้อยไปนะไอ้ตรงเนี้ย ก็วางไปตรงนี้นะครับตรงนี้จะได้ทำแบบ เป็นที่เก็บไปด้วยในตัวเลยนะครับผมตรงเนี้ย ดูก่อนดีกว่า ฮะผมว่าผมเอาพวกหีบที่เป็นเก็บมาวางตรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าตรงนี้มันก็ว่างใช่ไหมล่ะ ก็2หีบ2หีบ2หีบเนาะเป็นหีบที่เอาไว้เก็บดอกไม้เอาเรามี3นะครับ <laughs> อยากได้2อ่ะแต่เรามี3อ่ะ ไม่อะไรก็ไม่พอไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลงไปเลยดีกว่าครับไปเอาของ ก็เดี๋ยวผมจะเอาเตา furnace มาด้วยดีกว่า เอา <laughs> ลงไปว่ายน้ำกันทำไมล่ะเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเอาเตียงมาด้วยนะครับผมจะได้เอาไว้แบบเป็นที่นอนเนาะ จะไม่ต้องมาเดินมานอนไกลอันนี้ก็เดินมาต้องไปนอนในบ้านเลยนะ เผื่อเราจะไปแบบปั๊มอะไรอย่างนี้เราก็จะได้นอนได้นะครับ ผมต้องเอาอะไรไปนั่งนะโต๊ะคราฟเตียง หีบ3อย่าง ผมเอาใบไม้เก็บไปเลยนะครับผมไม่น่าจะได้ใช้ละเก็บไปก่อน ธนูเอาธนูเก็บไว้ในนี้ อ่ะ มีเตียงเหลือไหมเนี่ยไม่มีอะต้องคราฟใหม่เอา สีแดงแล้วกันนะครับมาตรฐานเตียง minecraft สีแดง เตียงเตียงเตียงเอามา1เตียง แล้วก็โต๊ะคราฟ หีบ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  หีบไม้ไม่พอ เชดมา1อันแล้วก็ เอาป้ายไปด้วย ป้ายอยู่ไหนล่ะเนี่ย ป้ายอ่ะอยู่นี่ item frame เอาไปครับ2อัน โอเคไป ใครที่จะหาสาระกับคลิปนี้ครับก็ไม่มีนะครับเพราะคลิปที่แล้วบอกไปแล้วว่าคลิปนี้จะเป็น คลิปเรื่อยเปื่อยนะครับ ที่จริงเอาตรงนี้ไปก็ได้นะไอ้โต๊ะคราฟเนี่ยมันไม่น่าจะได้ใช้แล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับขี้เกียจ หีบหีบหีบ กับ item frame นะครับก็เก็บไว้เอามันประมาณนี้แล้วกัน แปะแล้วก็เตียง วางไว้ตรงนี้เลย นะฮะมานอนใกล้ๆเลยตรงนี้แล้วก็ เอ๊ะทำไมดินมันเข้าไปอยู่ได้วะ นี่มาแล้วก็ ชลฟุต แปะไปนะครับผมมาอันนึงเก็บ ดอกมันนะครับอันนึงเก็บผล ปุ๊บ มาแล้วก็อันนี้น่าจะโตเต็มที่แล้วเนาะไม่น่าจะโตกว่านี้แหละแล้วก็เก็บมันไปก่อน เห็นไหมครับไอ้ที่มันยืดๆออกมาเนี่ยครับมันจะตกอยู่ตรงขอบเนาะบางทีมก็จะร่วงลงไปนะครับผม ถ้าไม่เน้นความสวยงามก็แนะนำให้ทำขอบปิดนะครับทำอะไรมาปิดมันก็ได้ ผมสงสัยไอ้เจ้าตัวนี้ทั้งเลยเนี่ยทำไมมันถึงติดอยู่นะครับผม รู้แล้วเดี๋ยวผมเอานี้มาต่อดีกว่านะครับ เอา repeater มาต่อสักตัวเนาะมันจะได้แบบเป็นไฟค้างไว้เนาะแล้วก็ดับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะหรือเปล่าหรือว่ามันปรับใหม่แล้วว่ามันจะต้อง กดนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเปิดถ้าเปิดค้างไว้ล่ะจึ๊บมันก็จะไหลใช่ไหม เดี๋ยวเปิดค้างไว้สักนิดนึงนะครับผมจะลอง แล้วก็ปิด อ๋อไม่นะครับผม เดี๋ยวนี้มันต้องกด2ครั้งแล้วเหรอ อาจจะเป็นของเวอร์ชั่นใหม่นะครับผมมันจะได้กด2ครั้งเนาะเพราะเมื่อก่อนมันกดแล้วถ้ามันมีไฟค้างอยู่น้ำก็จะไหลใช่ไหมถ้าไฟมันดับมันก็จะหยุดไหลอันนี้มัน ไม่มีไฟมันก็ไหลอ่ะ นะครับพอไฟดับมันก็ยังไหลอยู่นะต้องจ่ายไฟให้มันอีกทีนึงมันถึงจะหยุด โอเคไม่เป็นไร ก็โยกเอา2ทีนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำอะไรต่ออีกไหมเอ่ยไม่น่าจะมีอะไรต่อแล้วนะผมก็เหลือแค่ปักไฟเนาะ ปักไฟก็มีท็อตไหมเดี๋ยวมานอกรอบดีกว่านะครับผมจะอัดท็อตมาให้เต็มเลยแล้วก็ปักไฟไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมปลูกอันนี้หน่อยดีกว่านะปลูกมันไว้สักหน่อยนะครับ ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วก็ปลูกขึ้น อ้าว <laughs> ทำไมตรงนี้เป็นรูล่ะเนี่ย ผมไม่เห็นได้ขุดตรงนี้เลยเป็นรูเฉยเลย โอเคปลูกไปก่อนแล้วก็ หอบลงไปเลยดีกว่านะผมจะเอาไปเก็บแล้วแล้วก็ตรงนี้ผมจะเอากล่องไปด้วยเลยนะครับผม <laughs> เป็นรูอีกแล้ว โยนอะไรทิ้งดี นี้แล้วกันเนาะบล็อกไม้โอ๊กนะครับอันเดียวโยนทิ้งไปเอากระดูกดีกว่านะครับไปทำ bone meal เอาไปเลี้ยงหมาดีกว่าเพราะว่า bone meal เรามีเครื่องปั๊มแล้วใช่ไหมเรามีฟาร์มอ้อย โอเคก็เสร็จแล้วนะข้างบนฟาร์ม chorus flower ผมก็จะทำไว้แค่นั้นแหละเดี๋ยว ค่อยไปทำทางมาต่อนอกรอบนะผมแล้วก็ คลิปต่อไปเนี่ยผมก็จะไปทำไอ้นี่นะครับกำลังคิดอยู่ว่าจะทำเครื่องปั๊มดอกไม้หรือว่าจะทำโกดังเก็บของดีนะครับผมเพราะว่า มันเต็มแล้วครับผมเนี่ยไอ้พวกบล็อกที่มันเป็นแบบ บล็อกหินแปลกๆอะไรเนี่ยครับมันเริ่มจะล้นแล้วแล้วก็ข้างบนเนี่ย เก็บไม่พอแล้วนะผมเนี่ยครับพวกไม้อะไรก็เนี่ยหินนะครับดินมันจะล้นแล้ว แบบว่าพวกของจิปาถะอะไรที่มันเป็นแบบของ monster อะไรอย่างนี้มันยังเก็บได้อยู่แต่ว่าพวกบล็อกที่ใช้การสร้างนะพวกบล็อกทั่วไปเนี่ย มันจะล้นแล้วนะผมก็คิดว่าโกดังเนี่ย ผมจะทำต่อจากตรงนี้ครับผมจะขุดเป็นแบบใต้ดินไปเลยเนาะแล้วก็จะเป็นโกดังใต้ดินครับแล้วก็ น่าจะมาต่อตรงเนี้ยน่าจะโผล่ตรงนี้อีกรูหนึ่งครับผมเราจะได้เข้าได้2ทางแล้วก็ ให้มันมาใกล้ๆเตาเผาเนาะเวลาเราแบบ อยากจะเผากระจกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงไปที่โกดังใต้ดินครับแล้วก็หอบกระจกขึ้นมาเผาได้เลยแล้วก็เอาลงไปเก็บได้เลยเนาะ อันนี้คืออีกอันนึงที่ผมจะทำนะครับแล้วก็มี เครื่องปั๊มดอกไม้นะอีกอันนึงอ่ะแต่ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นโซนเครื่องปั๊มดอกไม้ก่อนดีกว่า ก็ตรงเนี้ยมันเป็นฟาร์มดอกไม้แบบกากๆเลยเอามาปลูกไว้เฉยๆเลยนะครับผมแล้วก็เอา bone meal แปะเข้าไปใช่ไหม ผมก็จะเปลี่ยนมันนะครับจะทำเป็นแบบสวนดอกไม้นะครับแต่ว่าจะใช้เป็นเครื่องปั๊มแทนเนาะ ก็จะมีเครื่องปั๊มดอกเล็กนะครับดอกเล็กก็คือไอ้ตรงนี้แหละไอ้พวกดอกเตี้ยๆนะครับที่มันเก็บได้ทีเดียวเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องปั๊มดอกใหญ่นะครับตรงนี้ ก็จะมี2เครื่องนะครับแล้วก็จะเป็นแบบที่เก็บสีไปเลยนะครับบริเวณนี้จะเป็นฟาร์มสำหรับการทำสีไปเลย แล้วก็จะมีอีกอันนึงมันเป็นสีดำใช่ไหมสีดำมันต้องได้จากพวก squid นะผม เจ้าพวก squid เนี่ยฟาร์มมันทำค่อนข้างจะยากนะครับผม ตัวฟาร์มมันไม่ยากหรอกครับมันทำง่ายแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเกิดนะครับผมก็เลยคิดว่า ถ้าตรงเนี้ยมันเป็นโกดังใช่ไหมสมมติว่า อันนี้ ฟาร์มดอกไม้เตี้ยนะครับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถัดมามันก็จะเป็นฟาร์มเครื่องปั๊มดอกไม้ที่เป็นต้นใหญ่ ตรงนี้จะเป็นโกดังเก็บนะครับก็แค่16สีใช่ไหมแล้วก็ ตรงนี้มันมีน้ำเนาะแล้วก็ยังเป็นที่โล่งอยู่อาจจะลงมาบล็อกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ทำความ squid ตรงนี้เนาะ แล้วก็ให้มันตกลงไปข้างล่าง เราจะได้ไม่ต้องขุดดินด้วยใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันโล่งแล้วก็เดี๋ยวถมเอาชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับผม สีเขียวก็มีอยู่ตรงนู้นแล้วก็เป็นต้นตะบองเพชรนะครับตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์สีแบบครบวงจรเลย โอเคนะครับผมก็ฝากติดตามคลิปหน้านะ สักอันหนึ่งอะครับไม่ฟาร์มดอกไม้ก็โกดังเก็บของนะครับผมก็ขอบคุณที่เข้ามาดูเนาะถึงแม้ว่าคลิปนี้มันจะไร้สาระก็ตาม นี่มันเกิดอีกแล้วไอ้ pillager เนี่ย โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ